โอ้ยลำนะพี่น้อง
โอ้โห
สูงมาก ล้มแต่ก็มีอ้อยตัดพี่น้องไม่ต้องกังวลนะเป็นห่วง
แล้วเขาบอกว่าระวังลอกแล้วมันจะล้มนะ
ไม่ล้มนะ
ไม่ลอกก็ล้ม ไม่ลอกก็ล้มเห็นไหมอันนั้นยังไม่ได้ลอกลอกนะ
ไม่ลอกก็ล้ม
อ่า
ไม่ล้ม
ถ้าไม่อยากให้ล้มต้องทำมันสั้นๆ
ทำสั้นๆมันก็จะไม่มีลำตัดตีเกษตรใหญ่ อ้าว
ถ้าแงนเลยไม่ได้นะนะ
ใช่ครับ
โอ้โหถึงขั้นคอมีปัญหานะ
ถ้าไม่จับนี่หงายหลัง
ปลูกอ้อยข้ามแล้งเริ่มตั้งแต่เดือนพฤศจิกาธันวา มกราเต็มที่เอาให้กุมภาอีกนะสี่เดือนนะปลูกไปแล้วไม่มีปัญหาเรื่องหญ้า
นั่นนี่แปลกตรงที่ข้อไง
รู้จักคำว่าป้องไหม
ป้องมันทำไมมัน
สามสิบแปดพี่น้อง
สามสิบแปด ทำไมเขายืดอย่างนั้นน่ะ
ก็ปุ๋ยเขาดีอ่ะ
ทำไม
กลัวเขาไม่ทัน
โอ้ โอ้
นี่นะ ให้กำลังใจผมด้วยนะ
เดี๋ยวเกษตรเอกขอโน้มอันนี้ไปใกล้ๆกันหน่อใหม่ดูความยืดของเขา
พี่น้องครับพี่น้องครับทุกคนดูนะครับเกษตรเอกผมขอกระดับให้หน่อยอันนี้แม่แม่อยู่ที่เท่าไหร่ครับยี่สิบแปดถึงสามสิบ
อ่ะ
สามสิบเก้า ไหมโตกว่าแม่แล้วทีนี้แม่ล่ะแม่ความยาวเท่าไหร่แม่ยาวอยู่ที่แปดเซนครับแปดเซน แปดเซนจ้า ช่วงนี้หุ้นตกเหลือเจ็ดเซน แล้วลูกอ่ะ ยี่สิบสี่โอ้โหเป็นไงครับเป็นไงครับ สิบเก้ายี่สิบสี่
ค่ะ
คนละเรื่องไหมถามว่าแม่นะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแค่นี้นะ จับสิบนะลูกนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
แปดไปแล้ว
แปด แค่เจ็ดเองอะลูกเจ็ดอะ
อันนั้นเป็นสิบ
ถามว่าการคัดพันธุ์สำคัญไหมระหว่างเราเอาลูกกับแม่ไปปลูกอะอยากเห็นหลานไหมหลานจะเป็นยังไง เหลนนี่เป็นยังไงมันต้องคิดต่ออย่างนั้นครับ นี่คือเราเป็นกลุ่มแรกครับเราคือกลุ่มเท่าแก่น้อย อยากได้อ้อยกี่ตันอยากได้อ้อยสามร้อยตันปลูกสิบไร่พอทำไมเดี๋ยวมันเกิน
อย่ามาเกิน
เดี๋ยวมันเกินก็ของเราไร่นึงสามสิบตันไง
ใช่
ครับ
ก็คุณจะเอาสามร้อยไง
ใช่ครับ
ใช่
เอาแค่สิบไร่เดี๋ยวเกิน
เดี๋ยวเกิน
ไม่ได้วางแผนใช้เงินด้วยสิ เครียดอ่ะ
เครียดอีกแล้ว
อ่า แล้วถ้าคัดเป็นตามาปลูกอ่ะ
ใช่ค่ะ โอ้ยัง
มันเกินสามสิบตันไหม
เกินครับ
ปีแรกก็ได้กำไรแล้วครับ
ใช่แล้วได้กำไรเลยแหละ
นี่ไง
ปีแรก
แล้วเราจะล้างทฤษฎีเลยที่เขาว่าปีแรกจะขาดทุนเราจะได้ปีสองปีสาม
อืมใช่ใช่ใช่แต่ก่อนอ่ะ
อันนั้นมันเป็นความคิดเก่าเป็นความรู้เก่าแต่ความรู้ใหม่เราเปียแชร์ตั้งแต่มือแรกเลย
ใช่ อืมใช่อ่ะ
ถูกไหม
เราลดต้นทุนตั้งแต่พันอ้อยเลย
เราลดต้นทุนตั้งแต่ชั่วโมงแรกเลยเอาค่าปุ๋ยมาใส่กันเนี่ยเราชนะแล้ว
ใช่ลด ลดต้นทุนเลยอ่ะ ใช่
สองขี้เกียจถ้าผมคุยกับพี่พี่อ่า คีใช่ไหม
ครับ
ถ้าคุณขี้เกียจเอาหญ้าใช่ไหมทำรุ่นใช่ไหม คุณก็ทำอ้อยข้ามแรงสิใช่ไหมล่ะ
ใช่
ต่อเขาเป็นคนขยันอ่ะใช่ไหมเขาก็ต้องทำหน้าฝน
ใช่
ใช่ไหมเจ็ดวันมาแล้ว
ขยัน
ใช่ครับ
ไม่เหงาคนขี้เหงาไอ้สองคนไอ้คนขี้เหงาไอ้เราเริ่มอายุเยอะแล้วหลังเริ่ม่แข็งแล้ว
ใช ใช่
งั้นก็เหมือนพี่มิน ให้น้ำอย่างเดียวกันจบ
อืมใช่
ดังนั้นคนที่เราแรงไม่พอเนาะขี้เกียจลบกับหญ้าก็ทำพฤศจิกาธันวามกรากุมภาสี่เดือนน่ะคุมกันแล้ว
ใช่
ไปวิจัยอะไรสามเดือนสองวัน
ครับ
เกือบจะคุ้มนะ
ใช่ครับ
โอ้โหเป็นไง แล้วถ้าสี่เดือนอ่ะ
คุมหญ้าได้
เดี๋ยวเชิญมากินกาแฟอีกครบสี่เดือน Happy Birthday สี่เดือน
ใช่
มันจะขนาดไหนอ่ะ
ครับ
ดังนั้นกลุ่มเราเนี่ยไปคุยกับใครไม่ได้ มันบ้าไปแล้ว
ใช่ครับ
คนดีไม่มาอย่างนี้หรอก ถ้าคนดีแต่รู้เทคนิคไหมพี่กันมัน
ปลูกอ้อย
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 เห็นไหมคนดีที่ไหนมันจะมาปลุก พูดกลางป่างี้วะเนี่ย คนที่ไหนมันจะมาอย่างนี้ มันบ้าไปทั้งนั้น ดังนั้นเพื่อที่ว่าคนบ้าจะได้มีที่อยู่เป็นของตัวเอง
มีที่อยู่ของตัวเอง
มานั่งกินกาแฟที่บริษัท
ที่อยู่ของตัวเอง
มันมันไม่ไม่ไม่เราก็ไม่ไม่ไม่งั้นโอ้โหผมนะ เพราะคุยกับใครไม่รู้เรื่อง พี่คีก็เหมือนกัน ห้ามไปคุยกับใครนะเขาไม่เชื่อหรอก
อัดแน่เลยอย่างเงี้ย
ไปเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในเนาะเข้าไปข้างในกัน
ค่ะ ไปลองไปดูสักหน่อยนะคะ มาถึงแล้ว ลองไปดูดูได้ทุก ไหวไหมไม่ไม่ไหวนั่งก็ได้ค่ะ พี่ปุ๊พี่ปุ๊นั่งก็ได้ โอ้โห
เพราะความรู้ไง
พี่มินสูงเท่าไหร่คะพี่มิน
รอดแน่ไม่ได้อ้อยแน่
โอ้ร้อยเจ็ดสิบสามนะพี่น้อง โอ้โหนะไปไปไปดูไปดูไปดู
ปัญหา
โอ้โห สูงมาก เนี่ยมีอ้อยตัดนะล้มแต่ก็มีอ้อยตัดพี่น้องไม่ต้องกังวลนะ
พี่มินน่ะตอนนี้ไปไปงานบวชงานบุญนะผมคำเดียวโอ้สู้อ้อยพี่มินไม่ได้หรอก
อุ้ย หืม
ตรงนั้นถ้ากัดฟันสู้อีกสักหน่อย
นี่นะ ล้มนะแต่ว่าล้มแหละ
พี่มาเป็นน้องเล็กใช่ไหม
เดี๋ยวพี่แอดมินชมพู่ขอขอช่วยนิดนึง
คราวนี้เจ็ดวันเป๊ะ
แป๊บนึง
ต้องต้องให้อาหารอ้อยก่อนค่อยค่อยเข้าใจที่จริง
เดี๋ยวกล้องแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวกล้องตามไปนะ อ่ะไหนคะ เดินไหวนะไม่ไหวไม่เป็นไรเดี๋ยว ดูด้านนอกก็ได้ มีแค่ช่วงนี้เองเป็นช่วงๆนะคะ แต่พยายามไม่เหยียบหน่อเขานะคะ
ลำเนี่ย
ลำลำไม่เหยียบลำเขาเดี๋ยวผู้การไปอุ้ยลำนะพี่น้อง
โอ้โห
เดี๋ยวใครต้องไปอยู่หน้าเราอะ แป๊บนึง มาป้อมเดินดีๆนะเป็นห่วง <laughs> เยอะ
ขนาดไม่ดีนะอันนี้ขนาดไม่ดีนะดังนั้นต่อให้เป็นพันเป็นพันอะไรก็แล้วกันแล้วแต่ถ้าเขากินฮอร์โมนเรากินปุ๋ยเราเขาจะกลายเป็นอย่างนี้เห็นไหมดูลูกดูหลานเห็นไหมดังนั้นเรารอรุ่นสองรอของพี่มีนะรุ่นสองบำรุงต่อ เดี๋ยวบำรุงต่อจะคนละเรื่อง
ก็ฝากพี่น้องด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์เพื่อแบ่งปันความรู้ร่วมกันเกี่ยวกับการปลูกอ้อยด้วยระบบผู้จัดการมันค่ะ ใหญ่สูงอย่างนี้เลยนะคะของพี่มิน <laughs> โอ้โหมินสูงร้อยเจ็ดสิบนะคะ
อันนี้คล้ายๆขอนแก่นแต่ไม่ใช่นะดูดูดูตา
นี่พากันเดินในไร่เลยนะคะ
ดูหนอดีกว่าดูหนอเนี่ยเนี่ย
วันนี้พี่น้องทำอะไรกันบ้างสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะหรือรับชมย้อนหลังด้วยก็ได้นะคะ สามารถแสดงความเห็นได้เลย
โอ้ย แล้วเขาบอกว่าระวังลอกแล้วมันจะล้มนะ
ไม่ล้มนะ
ไม่หลอกก็ล้ม
ไม่ลอกก็ล้มเห็นไหมอันนั้นยังไม่ได้ลอกลอกนะ
ไม่ลอกก็ล้ม
อ่า
ถ้าไม่อยากให้ล้มต้องทำมันสั้นๆ
ถามสั้นๆมันก็จะไม่มีลำตัดสิเกษตรใหญ่
พี่มีอย่างเงี้ยสิบเดือนนะร้อยไร่อ่ะ ไม่เรียกว่าเสียคีแล้วจะเรียกว่าเสียอะไร
เออ
ดังนั้น พี่จะเป็นนักมวยใช่ไหมพี่มาเรียนมวยก่อน
ครับ
มาเรียนมวยเชิงรู้ว่ามีกำลังดีถูกปะ ดันไปต่อยกรรมการมันจะได้ไหมล่ะ
ไม่ได้
คู่ต่อสู้เราคนนี้เราไปล่อไปต่อยกรรมการแล้วไม่รู้ว่ากูเนึกมากูกูเห็นมาก่อนกูก็เอาแล้วว่ากูก็ได้หัวบอลบัตรหัวปีแล้วว่า
ครับ ใช่ครับไม่ได้
ไม่ได้เนาะ มาเรียนก่อน
ใช่ใช่ใช่ครับ
ว่าคนคู่ต่อสู้เราเขาเขาเขาถอดเสื้อ
ครับ
คนใส่เสื้อเป็นกรรมการไม่รู้ว่าใส่แล้ว โดนปรับแพ้ เนี่ยดังนั้นเนี่ยถามว่าอย่างเงี้ย ถามว่าอย่างนี้มันมันมันดีสุดไม่ใช่ความหมายนี่คือถ้าได้แค่เกรดเนี้ย
เออ
นี่คือเกรดกลางของพี่มินนะเกรดกลางนะ
อืม
แค่กลางผ่านไหมถามว่าผ่านไหม
โอ้ขนาดเจ็ดกลางนะเนี่ยนะก็ลำใหญ่อ่ะ
เนี่ย เนี่ย เนี่ยเกรดกลางเนี่ย
มดมดมดใหญ่มดเต็มเลยเต็มเออ
กลางก็ผ่านครับ
ฮะ
หมด
โอ้มดมา
แต่ว่าหวาน
แล้วหวานอ้อยป่านี้หวานจริง
อุ้ยในไร่ ว่าแต่เขา
ไม่ใช่น้อย
เนี่ย
โอ้ก็จะยายคุณไปอยู่อะไรตรงไหน
มดแดงเต็มเลย
แล้วถ้าย้ายมาอย่างเงี้ย
อ้อยป่านี้หวานจริง
โอ้
แล้วถ้าย้ายมาอย่างเงี้ยแหงนไหมนะ
โอ้ยเนี่ย
ใช่ครับ
ค่อยๆแหงนนะถ้าคุณแหงนแรงเนี่ยไอ้มันมีปัญหาเรื่องกระดูกข้อคอนะเดี๋ยวคุณจะมาเหมือนตัวคนตกหมอนนะค่อยๆแหงนนี่ค่อยๆแหงนนี่ค่อยๆแหงนนี่เนี่ยโอ้ยเห็นไหม โอ้โห
กว่าจะถึงสี่เดือนน่าจะได้สี่เมตร
เอามานี่มานี่มานี่
ไปไปไป
ลองมาแหงนให้ดูหน่อย
น่าจะสี่เมตร
พี่น้องครับ อันนี้ผมสอนแล้วนะวิธีการแหงนนะค่อยๆค่อยๆจับนี้เอาค่อยๆแหงนดูดูดู
ค่อยๆแหงนนะ อ้าว
ถ้าแหงนเลยไม่ได้นะนะ
ใช่ครับ
โอ้โหถึงขั้นคอมีปัญหานะ
ถ้าไม่จับนี่หงายหลัง
แล้วก็ระวังมดด้วยค่ะ ระวังมด
นี่ดูนี่ดูจับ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 นี้จับนี้
ถ้าไม่จับต้นนี่หงายหลัง
จับนี้ ถามว่าถ้าได้อย่างนี้อายุสิบเดือน
ครับ
ดีใจเลย
แล้วพอเอิญมีแค่ร้อยไร่
โอ้โห
ปีนึงปลูกอ้อยร้อยไร่ หนึ่งร้อยไร่เป็นเจ้าของโกต้าสามพันตัน
โอ้โห อุ้ยมดแดง
โอ้โห
โอ้ใครมาเข็นให้เนาะ
ใครมาเข็นให้เนาะ
แล้ว แล้วถ้าทำหนึ่งร้อยไร่ ทำทฤษฎีเหมือนแปลงวิจัยหมดเลย
ครับ
โอ้โห
ผมจะหาคนตัดไม่ได้อะ ต้องใช้รถตัดแล้ว
แต่ถ้าเราขี้เกียจเราทำเยอะเราแค่คัดพันอ้อยไม่เป็นโรคเป็นภัยก็ใช้รถปลูกร้อยไร่อย่างนี้
ครับ
แต่ถ้าว่าเราจะเอานอทำน้อยได้มาก
ใช่จะเอาทำน้อยได้มาก
ทำน้อยได้มากคุณคัดและคุณปลูกร้อยไร่
ครับ
คุณจะได้มากกว่านี้ อีกสองเท่า
ใช่ครับ
แต่มีคำคำถามมีคำเตือนว่าห้ามไปคุยให้ใครฟัง
ไม่เชื่อ
ไม่ต้องไปชวนใครสักคน
ไม่เชื่อ เอาเหรอคุยกับฟังเขาไม่
ปลูกก่อน
เอาแล้ววันนี้เขาได้ยินหมดแล้วนะ
เชื่อซะละ
ปลูกก่อนเพราะอะไรครับพี่น้อง เพราะถ้าเกิดใจเต้นใจสั่นอยากจะไปชวนพี่ชวนน้อง พี่แกถูกหลอกแล้วถ้าไม่งั้นเขาก็รวยกันหมดเลยสิเชื่อใครไม่เชื่อไปเชื่อผู้การ
เอาไปบอก
คำนี้โดนแน่นอน
โดนแน่นอน
คำนี้
คำนี้โดนแน่นอน
แต่วันนี้ ต่อให้ลุงวินโดนล้างสมองพี่มินโดนล้างสมองไม่เชื่อเพราะเขาทำมาแล้วจะตัดแล้วของคนนี้ก็ไม่กลัวแล้วใหญ่ก็ไม่กลัวแล้วทำไมพี่เลิงก็ไม่กลัวอะไรฉันทำแล้วจ้ะ
ครับ
ป้าป้อมอย่าไปคุยกับใครไปไหนไปโลตัสมา ไปเที่ยวตลาดกำแพงมา
เขาเห็นเขาเห็นของผมที่ผมปลูกไปเขาบอก ถ้าอย่างเงี้ย ลุทิ้งปลูกใหม่ไปแล้ว เต็มที่ก็แปดตัน
อืม
ว่างั้นน่ะ
ดังนั้นอาจารย์จึงบอกเฮ้ยต่อต่อต้องมาดูต่อปลูกแค่อายุแค่เดือนกว่าๆเนาะ
นั่นแหละก็ก็พูดไปงั้นแหละ แต่ต้นเล็กๆก็บางเลย
อ่าเดือนกว่าๆเดือนต้นๆอ่ะถ้าเดือนต้นมันปลูกแล้วใจหายมันมีแค่ต้นเดียวมันยังไม่แตก
ใช่ครับ
แต่ถ้าคุณมาดูประมาณอ่าสามเดือน สามเดือนสองวันอ่ะมันคนละเรื่อง พี่หมายแกก็ทำเหมือนกันแต่คิดแต่คิดแต่เลย
ครับ
เออ วันเนี้ยตอนนี้แกป่วยเฉยๆแกไม่ได้มา ดังนั้นแล้วเนี่ยพี่น้องคนที่มาวันนี้ที่ยังไม่ได้ปลูกโดยเฉพาะป้าป้อม
ต้องให้เห็นของยืนยัน
กับพี่คีแนะนำอย่าไปคุยกับใคร
พูดไม่ได้
ครับ
นะให้แอบมาแล้วก็นัดกันมาเฮ้ยไปไม่ไปไหมไปไหมจะไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ยเออ
มันจะมารับที่ถูกล่ะ
แล้วปีหน้าจะสนุกครับ
ก่อนที่จะจบไลฟ์สด ฝากอะไรถึงพี่น้องหน่อยพี่มิน ตอนนี้อ้อยของเราได้สิบเดือนเท่าไหร่คะ
ห้าวัน
ห้าวันเป็นไงบ้างฝากถึงพี่น้อง
ก็
อยู่บ้านเลย
เหลืออีกสี่เดือนของเรา
คงจะ
โอ้เดี๋ยวให้น้ากลับไปส่ง
สูงสูงสูงกว่านี้ยาวยาวกว่าครับ อีกสี่เดือนครับ
แล้วเครียดไหมที่ว่าอ้อยล้ม
มันไม่เครียดนะครับ
ไม่เครียดเนาะเพราะตังค์มันขึ้นเนาะ
ครับเคยเคยทำมาก็ล้มอย่างเงี้ย มันเป็นช่องลมครับอะไรเนี่ยครับ
เนาะช่องลม ดังนั้นบางคนบางท่านคอมเมนต์มาหรือแชทมาถามเนี่ยเรื่องอ้อยล้มพี่น้องครับเรื่องอ้อยล้มผมไม่สามารถที่จะ ทำให้ไม่ล้มได้พี่น้องต้องเข้าใจก่อนว่าอ้อยล้มเกิดจากสาเหตุสองสาเหตุสาเหตุแรกคืออ้อยสูงอ้อยสูงต้องระดับสองเมตรครึ่งถึงสามเมตร สองลมครับ ถ้าฝนตกก่อนแล้วลมมาทีหลังล้มครับ นะเพราะมันเพราะมันสูง
ครับ
แต่บางคนอ้อยอยู่ที่ประมาณเมตรห้าสิบไม่ล้มครับพี่น้องแล้วก็หาลำก็ไม่เจอนะ
ใช่ครับ
เมตรห้าสิบนี่คือใบคือเม็ดนะใบหนึ่งเม็ดละแต่ที่ห้าสิบคืออะไรลำ
ลำ
ไม่ล้มครับ ดีใจไหมครับ
ไม่ดีใจ
<laughs> ให้ให้คิดเอาว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติไอ้เรื่องอ้อยล้มนะเพราะอะไรมันสูงอย่างเงี้ยพี่มิ้นมันสูงขนาดเนี้ยสามเมตรอะระดับสามเมตรอะแล้วลมมันแรงๆอะพี่
ครับ
เราไม่ให้มันล้มเราก็ฝืนธรรมชาติ
คนยังล้มนะ ผมเคยเอาไม้ไผ่มานะทำเป็นไอ้กั้นไม่อยู่
ไม่อยู่ครับไม่อยู่
ไม่อยู่อะ
นะผมทำแปลงวิจัยแค่นิดเดียวผมยังหลายรอบเลยไม่เอานะตอนนี้ก็ปล่อยให้มันล้มอยากล้ม
การเหนื่อยไม่อยู่อะ ครับปล่อยล้ม
เดี๋ยวเขาก็ตั้งขึ้นมาใหม่
ครับเดี๋ยวเขาตั้มจะเขาจะไปกลายเป็นอ้อยสระอานะ
แล้วพี่น้องปลูกอ้อยของเราวันนี้เป็นไงมั่นใจเพิ่มขึ้นไหมคะ
มั่นใจครับ
ลุงวิน เนาะครั้งหน้าของเราตออ้อยตอเราฮะ
สูงใหญ่ค่ะ
โอ้สูงใหญ่
มั่นใจค่ะ
มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
นี่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคนใหม่ของเราอ้าวหนุ่มน้อยเป็นไงครับมาดูของเขา เป็นไงบ้างวันนั้นเราไปตัดของพ่อใหญ่หมายแล้วไปดูคัดพันธุ์ให้พี่ต่อแล้ววันนี้เป็นไงมาเห็นของพี่มิน
ได้ครับยี่สิบเทิร์นอยู่ครับ
ยี่สิบเทิร์นนะโอ้โหแล้วปลูกอ้อยกับเขาป่ะ
ปลูกอยู่ครับ
แล้วเป็นไงล่ะเห็นอย่างนี้แล้วเห็นแนวอย่างเงี้ยแล้วแนวทางผู้จัดการมันสนใจไหม
ครับ
ถามลุงวินดีกว่าวันนี้มาเห็นลูกพี่เราแล้วว่าสิบแปดกับแปดอะแตกต่างกันไหม
แตกต่างเยอะเลยครับ
อยากแก้มือยัง อยากแก้มือไหม
ถ้าพี่น้องที่สนใจจะปลูกอ้อยแต่จะปลูกอ้อยใหม่เนี่ยเราควรจะปลูกประมาณเดือนไหนคะ
อ่าถ้าว่ากลัวหญ้าพวกนี้เนาะกลัวหญ้าเนี้ยผมแนะนำให้ปลูกอ้อยข้ามแล้งเริ่มตั้งแต่เดือนพฤศจิกาธันวามกราเต็มที่เอาให้ให้กุมภาอีกนะสี่เดือนนะปลูกไปแล้วไม่มีปัญหาเรื่องหญ้าเพราะหญ้ามันจะไม่โตหญ้ามันจะโตเฉพาะสายน้ำหยด และช่วงนั้นนะ อ้อยอ่ะมันคุมหญ้านะอาจจะเก็บแค่ครั้งเดียว หลังจากนั้นก็ไม่ไม่มีละแต่ถ้าใคร ไม่ไหวอยากจะมีหญ้าบ้างเนาะกลัวเหงาก็เริ่มตั้งแต่มีนาเมษาพฤษภาสามเดือนนี้โดยเฉพาะเดือนพฤษภา นะหลังจากที่ปลูกอ้อยไปแค่ประมาณ สองถึงสาม เดือนฝนจะมาละคราวนี้สู้กับหญ้านะแต่ถ้าใครปลูกแต่พฤศจิกาธันวา มกราสามเดือนนี้ปัญหาเรื่องหญ้าไม่มีนะครับ
แล้วถ้าสนใจต้องการปรึกษาเกี่ยวกับการปลูกอ้อยค่ะ
สามารถโทรมาปรึกษาผมได้ครับพี่น้อง ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด สอง ห้า ศูนย์ หนึ่ง สอง โทรมานะฮะ
อ่ะเกษตรใหญ่ฝากอะไรถึงพี่น้องหน่อยอ่ะมาดูของพี่มิน เจ้าของไร่
ตั้งแต่เราไปดูแปลงวิจัยแล้วเรามาดูปลายทางเป็นยังไงบ้าง
ดีครับ ดี
ดีอย่างเดียว ไม่มีอื่นละ
ไม่มีครับ
ที่เห็นนี่ก็คือทางใบอย่างเดียวนะอืมดีอย่างเดียว
ลุงวิน ตั้งแต่ลุงวินไปถ่ายให้ผม เนาะไปถ่ายให้ผมแล้วก็ไปดูแปลงวิจัยแล้วมาดูปลายทาง แล้วถ้าเอาแนวคิดความรู้ทั้งหมดในแปลงวิจัยมาทำเงี้ยลุงวินว่าจะเป็นยังไง
สุดยอดเลยครับ
สุดยอดเลย
สุดยอดเลย อันนี้ดี อันนี้สุดยอดครับ
สามคำได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวต้องขอสามคำไหมเนี่ย
และลุงวินรู้ไหมว่า ลุงวินจะเป็นคนสังคมแคบ
ครับ
ลุงวินจะเพื่อนน้อย
ครับ
จะอยู่ได้ไหม
อยู่ได้ครับมีเงินครับ
โอ้ ชอบมากเลยคำนี้
และลุงวินนะ จะต้องมากินกาแฟที่บริษัททุกอาทิตย์เพราะอะไรไหมครับเพราะลุงวินไม่มีเพื่อน
โดนใจ
พวกนี้เขาจะมากินกาแฟทุกอาทิตย์เลยถ้าพี่น้องอยากจะคุยกับใครไม่รู้เรื่องเข้ามากับเรานะนั่นคือโครงการเท่าแก่น้อยทำน้อยได้มากนะทำน้อยได้มากวันนี้ผมเชื่อนะลุงวินพี่เลิงแม้กระทั่งพี่มินเอง เขาไม่อยากพลาดอีกละต่อไปเขาจะเจ็ดวันฉีดเจ็ดวันฉีดเขารู้ว่าฉีดแล้วมันได้แน่นอนฉีดแล้วมันเห็นผลแน่นอนเพราะว่าพืชมันเก็บสะสมดังนั้นเราก็พารุ่นน้องรุ่นพี่และคนที่ทำไปก่อนหน้านั้น ให้เห็นละถ้าใครอยากจะต้องการผลผลิตสูงลงทุนน้อยได้มากทำน้อยได้มากทำแล้วเหลือทำแล้วมีความสุขทำแล้วไม่เหนื่อยเลย ผมพร้อมเป็นที่ปรึกษาให้เกี่ยวกับการปลูกอ้อยนะวันนี้ก็แค่นี้นะถ้าใครอยากจะมาร่วมกับเราก็ยินดีสวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ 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 บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ค่ะ ฝากพี่น้องด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ติดตามงานผู้จัดการมันได้ค่ะ ทางเว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 ผู้จัดการมัน ดอท คอม ค่ะ มีทุกช่องทางในการติดตามงานผู้จัดการมันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Official ของผู้จัดการมันด้วยเช่นกันนะคะ